ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ก็มีข่าว สองข่าวนะครับ มาอัปเดตกันนะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะเล่าข่าวนะครับ ก็ ฝากเน้นย้ำเตือนสำหรับ น้องๆนะครับ ที่เป็นสมาชิก Member Club นะครับ เราจะจับรางวัลกันแล้วนะ จะจับกันวันพรุ่งนี้แล้วนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ เพราะว่า วันที่ ยี่สิบแปด จะได้ส่งของให้เลยนะครับ จะได้ส่งของรางวัลให้นะ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ จะปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับสำหรับ สมาชิกเอ่อ Member นะครับ เดือนนี้รางวัลเป็น ชุดแข่งนะครับ ชุดแข่งที่ชุดใหม่นะ ยังไม่ได้ใส่นะครับ พร้อมกางเกงเลยนะ เสื้อและกางเกงนะครับ แล้วก็เดือนหน้าน่าจะเป็นลูกบาสนะครับ เดี๋ยวแจกลูกบาสอีกลูกหนึ่งนะครับ เข้าข่าวเรากันเลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ากลุ่มก็ลิงก์อยู่ใน คิว อาร์ Code แล้วนะ สแกนได้เลยนะครับ มาที่ข่าวแรกของเรานะครับ ก็ วันนี้นะ ตัวเล็กนิดนึงขออนุญาตปรับ ไซส์นะครับ ก็ PEA นะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ได้จัดบาส สามคูณสาม Amateur นะครับ Amateur ก็คือกึ่งประมาณว่า มือสมัครเล่นน่ะนะครับ แต่ว่าล่าเงินรางวัลนะ Amateur นะ เงินรางวัลทั้ง สองแสนเนี่ยนะครับ ทีมชาย สี่สิบแปด ทีม แบ่ง สิบหก สายนะครับ นักกีฬาต้องมีอายุไม่เกิน สามสิบ ปีนะครับ ไม่เกิดก่อนปี สองห้าสามห้า นะ ค่าสมัครทีมละ สองพัน นะครับ โอ้ค่าประกันทีมหนักเลย ห้าพัน นะครับ จะคืนเงินประกันเมื่อจบการแข่งขันนะครับ ก็คงกลัวจะไม่มาแข่งนะครับ ประมาณนั้นนะ ประกันทีม ห้าพัน เลย แต่ตอน คือ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นแล้วไม่ได้จัดเนี่ยทำไงอ่ะคืนค่าสมัครหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็มองในมุมที่แบบว่าถ้าโควิดมันยังระบาดหนักขนาดนี้นะครับ อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับอ่าเปิดเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็คือวันจันทร์หน้านะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สิบแปด มีนานะ ก็ติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Page PEA Basketball Fan Club นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ แข่งวันอาทิตย์ที่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล่าอันนี้แข่งวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดมีนานะครับที่ห้องประชุมสุวรรณภูมิชั้นหกนะครับ อาคาร แอล อี ดี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่นะครับ ก็ อย่าง PEA นี่ก็ไม่ได้ร่วมร่วมการแข่งขันบาสเกตบอลมา น่าจะสักปีสองปีแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ ทาง ทางโมโนเขา หยุด สนับสนุนบาสเกตบอลก็ PEA ก็หยุดไปด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะได้กลับมานะครับก็เป็นการจัดแข่งขัน สามคูณสาม นะครับซึ่งเป็น amateur นะก็คงจะ คุณสมบัติ เอ่อ ลองไปถามลองไปลองไปคุยดูในเพจแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่า คุณสมคุณสมบัตินักกีฬาเนี่ยต้องขนาดไหนนะครับ เยาวชนทีมชาติเล่นได้ไหมนะครับหรือว่านักเรียนไทยเล่นได้หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวลีก ที พี แอล เนี่ยไม่แน่ใจไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่า ที พี แอล นี่ก็ถือว่าเป็น โปรไปแล้วนะครับ อ่ะ อ่ะอันนี้เป็นข่าวแรกนะครับสำหรับ ข่าวของอืม PEA นะครับ ข่าวต่อมา เดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อมาข่าวต่อมานะครับ ข่าวต่อมาเป็นข่าวของ โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ นะครับ ก็ประกาศหนึ่งนะครับ วันอาทิตย์ที่หกมีนานะครับ ก็จะทำการคัดเลือกใช่ไหมรับสมัครนักบาสเกตบอลนะครับ เข้าเรียนมสอง แล้วก็เข้าเรียนมห้านะครับมสองนี่ก็เกิดพศ สองห้าห้าหนึ่งนะครับ คนที่เข้ามห้าต้องเกิดสองห้าสี่แปดนะครับ สายศิลป์คำนวณนะ กรอกใบสมัครที่โรงเรียนและส่งแฟ้มผลงาน อ๋อมีแฟ้มผลงานด้วยนะครับเก้าถึงสิบ มีนาคมนะครับก็ต้นเดือนนะครับก็ใครเตรียม portfolio ไว้นะครับ เอาไปส่งได้นะครับ สวนกุหลาบใช่ไหมใช่สวนกุหลาบไหม ดูก่อนนะเผื่อผมผิด ไม่น่าอ่าใช่นะใช่ใช่สวนกุหลาบนะครับ เข้าเรียนม สี่ เกิดพศสองห้าสี่เก้าสายศิลป์คำนวณสมัครผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อันนี้สมัครนักบาสเกตบอลนะก็ สวนกุหลาบมีพี่เสงนะครับพี่เสง โค้ชเสงนะครับดูแลอยู่นะ แล้วก็ น้องคิงนะครับลูกชายพี่เสงนะครับ อันนี้คือแผนที่ใช่ไหมแผนที่ ตึก ปิยมหาราชานุสรณ์นะครับ กุหลาบก็บาสดีนะครับบาสบาสเก่งแหละแล้วก็ คือ OSK นี่คือไปที่ไหนก็เจอนะครับ ถือว่า เป็น โรงเรียนที่ มีชื่อเสียงนะครับ ปฏิทิน ยังไงก็ลองติดต่อไปที่ทาง เพจก็ได้นะครับเพจโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ มาดูเอกสารกันบ้างนะครับเอกสาร ฉบับสำเนาไม่ส่งคืนนะครับก็มีชุดถ่ายรูปถ่ายชุดนักเรียนหนึ่งนิ้วสามรูปนะครับ เขียนชื่อนามสกุลด้านหลังรูปนะครับสองใบแจ้งความจำนงให้นักเรียนลงนามผู้สมัครด้วยตัวบรรจง รับจากโรงเรียนในวันสมัครอ๋อไปเอาที่โรงเรียนได้เลยนะครับ สามมาเตรียมสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านไปนะครับ สี่สำเนา ระเบียบแสดงผลการเรียนปพหนึ่งนะครับ หรือสำเนาสมุดบันทึก ผลการเรียนปพเก้าหรือสำเนาแบบรายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรายบุคคลปพหกสมุดพกนะครับ ห้าสำเนาหลักฐานอื่นๆเช่นใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ หกก็สำเนาแฟ้มสะสมผลงานนะครับคือ portfolio นั่นเองสำหรับน้องๆที่เคยแข่งขันมาหรือว่าได้แชมป์ได้อะไรมาก็เตรียมเตรียมไปด้วยนะครับ เพื่อง่ายในการตัดสินใจนะครับ ผู้ปกครองลงชื่อรับรองสำเนาเอกสารข้อสามถึงห้าทุกฉบับนะครับสาม สี่ ห้านะ ถ้าขาดเอกสารในข้อใดให้ปรึกษากับกรรมการที่ควบคุมการรับสมัครนะครับ ชุดที่สองเอกสารฉบับจริงเตรียมเอกสารฉบับจริงตามข้อสามถึงหกนะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับ เพื่อประกอบการตรวจหลักฐานนะครับก็คือของจริงฉบับจริงก็คืนนะครับสำเนาก็ไม่ส่งคืนนะครับ ก็ลองไปดูครับ ใครที่จะเรียนต่อมสองนะครับแล้วก็เข้ามห้าเนี่ย แนะนำนะไปลองวัดฝีมือดูนะครับ ไม่ได้ไปแล้วไม่ได้ก็คือผมว่าได้ประสบการณ์กลับมาได้ ได้มุมมองได้เปิดโลกนะครับ ถือว่า ไม่ได้ก็เท่าตัวเสมอตัวนะครับไม่เชิงเสมอตัวหรอกก็ยังไงคุณก็ได้ประโยชน์นะครับ คุณไปคัดแล้วคุณ คุณก็จะได้เห็นว่า โลกนี้ในรุ่นของเรามันมีคนเก่งๆกี่คน มีคนที่เก่งกว่าเราไหมแล้วก็เขาทำยังไงเขาถึงเก่งนะครับ เราจะได้เห็น โลกกว้างขึ้นมานะครับส่วนคนที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับที่จะได้เข้าศึกษาต่อก็ขอให้ เรียนตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่า โอกาสแบบนี้มัน พอคุณได้มาแล้วคุณอย่าทิ้งขว้างมันนะครับบางคนเนี่ยได้ทุนแล้วก็ไม่ไม่ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็โดนโดน ให้ให้โดนหลุดทุนกีฬาอะไรเงี้ยซึ่งมันน่าเสียดายนะครับ เป็นนักกีฬาต้อง เรียนดี เรียนดีกีฬาเด่นนะครับ ประมาณนี้นะ คือจริงๆก็เรียนแค่เอาให้รอดอะแต่ว่าจริงๆผมมองว่าความรู้มันจะติดตัวคุณไปอะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้หรอกว่า เกิดเราอยู่ม หก แล้วพอดีจังหวะเราซ้อมแล้วเราเจ็บหรือเราไปแข่งแล้วเราเจ็บแล้วเราเล่นกีฬาไม่ได้อีกแล้วอย่างเงี้ยเจ็บหนักเลยอ่ะ เออ แต่สิ่งที่มันจะอยู่ก็คือ ความรู้ที่คุณได้มานะครับ การศึกษาจะให้ความรู้ให้คุณติดตัวไปเอาไปใช้กับ ชีวิต มหาลัยชีวิตการทำงานต่อไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเราเตรียมตัวไว้นะครับ ถ้าเราเตรียมพร้อมรับเรื่องร้ายๆนะครับชีวิตเราอ่ะจะเจอแต่เรื่องดีๆนะ เพราะว่าเราเตรียมไว้แล้ว ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ